ไปไหนกันน่ะ
ครับ
ไปไหนนะคะ
กล้องรังสิต
โอ้กล้องรังสิตกล้องรังสิตนี่อะไรคะ
ไอ้ตามมชตามมช
ไข่มุกปลากระดี โอ้ตายแล้วตายแล้วโอ้โหนี่อะไรนี่อะไร
นี่กระเทยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไว้เอาไง
อันนั้นอะไรอ่ะนี่อะไร นี่อะไรนี่อะไร
บอกว่าให้เดินทะลุมา
นี่อะไรนี่อะไร
นู่นไปนู่น
ไปไหนวะ โอ้ยดูดูดู เฮ้ยอาจ้อย
ก็เดินเหมือนเหมือนกล้องอ่ะ
เธอยังไม่มีนี่
อะไร
อันนี้อะไรอันนั้นก็ตั้มมชกล้องรังสิตเธออะไร
ดูเสื้อเขียวดูเสื้อเขียว
อ๋อจ้อยนะ
อ๋อเจ้ยสิงมาสั่งมาโคราชไง
แย่จ้า อ๋อ
โอ้
โอ้ยพาพวกไปไหนกันน่ะ
ฮะ
พาพวกไปไหน
แต่คิดว่าไปขนาดนี้จะไปทำอะไร
โอ้โห
ดูท่าเดินก่อน
ตายแล้วดูดูดู
อืมหอบข้าวหอบของขนาดนี้
เอาค่ะ อ่ะไปไหนคะคุณ
ไม่ได้ไปชกใครหรอกสิปีสิไปกินข้าวปลา
โอ้โหโอเค โอ้ตายแล้ว
ดูแปงดูแปง